อย่าโกหกจนจำตัวเองไม่ได้ ทุกการโกหกมีราคา อย่าสะสมการโกหกกระทั่งราคาสูงขนาดที่ทำให้ไม่รู้แม้กระทั่งว่าตัวเองเป็นใครกันแน่ เหตุใด เราจึงเจอคนขี้ปด ชอบปั้นน้ำเป็นตัวตลอดเวลามากขึ้นทุกที ทุกคนต่างมีข้ออ้างดีๆที่จะโกหก แต่ไม่มีใครในโลกที่สมควรอ้างว่าจำเป็นต้องโกหกอยู่ทุกวันทุกเวลา เว้นแต่คนคนนั้นต้องการตัวตนแบบหนึ่ง ประมาณว่าเกิดมาเพื่อสร้างหน้ากาก เกิดมาเพื่อสวมหน้ากากนั้นไว้ตลอดชีวิต ไม่คิดจะให้ใครเห็นโฉมหน้าที่แท้จริงเลย สาเหตุอันดับหนึ่งของการโกหกตลอดเวลา คือไม่พอใจชีวิตตัวเองขั้นรุนแรง หมายความว่า ถ้าเจอใครที่โกหกได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าเรื่องสำคัญที่น่าโกหก หรือกระทั่งเรื่องหยุมหยิมที่ไม่มีใครเขาโกหกกัน ก็ให้สันนิษฐานว่าเขาหรือเธอเป็นทุกข์กับตัวเอง ไม่สนุกกับชีวิตของตัวเองพอ จึงต้องหาความสุข หาความสนุกกับการเป็นใครอีกคน ที่ห่างจากตัวจริง ห่างจากใจจริงๆของตนมากๆ ที่เห็นเขาหรือเธอมีความสุขที่จะโกหก มันเป็นแค่อารมณ์พอใจ มีปิติชั่ววูบชั่ววาบ ที่ลืมตัวจริงๆของตนได้สักพักหนึ่ง โดยทำให้คนอื่นหลงเชื่อได้สักครู่ว่า ฉันมีใครต่อใครชื่นชม ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นที่ต้องการ ฉันสำคัญที่สุด สรุปคือ ตัวจริงของเขาน่ะ เป็นทุกข์ แล้วก็เป็นทุกข์ชนิดยืดเยื้อเรื้อรัง จนต้องพยายามสร้างความสุขที่ไม่มีอยู่จริง ด้วยการปั้นเรื่องเอาดื้อๆ และไม่คิดทำอะไรดีๆ สร้างคุณค่าที่แท้ขึ้นมา หรือเมื่อทำอะไรดีบ้าง ก็คูณเข้าไป10 ร้อย พัน แล้วเรียกร้องให้คนทั้งโลกจำ10 ร้อย พันนั้นไว้ เจอคนประเภทนี้ ถ้าคุณเข้าใจก็จะไม่นึกเกลียด แต่สงสารหรือเห็นเหตุผลที่จะเห็นใจ กับทั้งรู้ว่าเขาหรือเธอขุดตัวเองแล้ว ขุดทางสร้างกรรมไปสู่คุก อันเป็นทุกข์ยิ่งแล้ว เพราะเมื่อโกหกมาก เท่ากับบิดเบือนโลกมาก โลกที่จะต้องไปอยู่ จึงเป็นโลกที่ไม่มีอะไรจริง มีแต่คนปลิ้นปล้อน มีแต่นักสร้างเรื่อง มีแต่คนแอบลาบลิ้นหลอกกัน สาดโคลนใส่กัน แทงกันข้างหลัง หาใจจริงไม่เจอ ทั้งจากคนอื่นและจากตัวเอง การพยายามช่วยเหลือมีโอกาสสำเร็จเกือบเป็นศูนย์ เพราะคนโกหกเก่งจะมีจิตที่ถูกปรุงแต่งให้เพี้ยนคิดไปว่า ตัวเองฉลาดกว่าคนอื่น ไม่มีใครเทียบทันตนเอง โอกาสรอดเดียวคือเขาหรือเธอไปถึงจุดหนึ่งที่เอียนหรืออยากอาเจียนกับการเป็นใครก็ไม่รู้ ทนดูหน้าตัวเองในกระจกไม่ได้ และอยากเจอตัวเองในโลกความจริง โลกของธรรมะสว่าง โลกที่ช่วยให้กระจ่างว่าความจริงเป็นสิ่งสวยงาม แม้ความสวยงามนั้นยังไม่น่าพอใจ ก็เต็มใจจะทำให้มันดีขึ้นด้วยคำอันเป็นสัตย์คือคำจริง และความพยายามอันเป็นจริง ทางรอดเดียวที่จะออกจากภพของการลวงโลก เริ่มก้าวแรกจากการเห็นความไม่พอใจตัวเอง เห็นความสุดทนที่จะเป็นคนไม่สำคัญ ไม่มีใครชื่นชมไม่มีใครอยากรับอยากเหลียวแล อารมณ์ชนิดนั้นจะแปลเป็นแรงบิดจิตให้เบี้ยว อยากให้โลกเห็นตัวเองในแบบที่สูงส่งขึ้นงดงามขึ้นน่ารักขึ้น โดยไม่ต้องออกแรงอะไร มากกว่าการปั้นคำขึ้นมาสร้างภาพสร้างความเชื่อสร้างความเข้าใจที่ผิดจากความจริง คุณจะเห็นว่าแรงขับดันมหาศาลเกินต้านนั้น ทำให้คำสามารถพรั่งพรูออกมา108กลับดำเป็นขาวกลับขาวเป็นดำ เข็นภาพที่ไม่มีให้มันมีขึ้นมา หากยอมรับตามจริงได้ว่ามีแรงขับดันชนิดนั้น และมีคำพูดพันนั้นพรั่งพรูออกจากปากได้บ่อยๆก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า สติยอมรับความจริงขึ้นมา คือยอมรับว่ามีแรงดัน มีการประดิษฐ์คำหลอก และในที่สุดก็กลายเป็นรับรู้ตามจริงว่า จิตอยู่ในภาวะหลอกภาวะหลงภาวะโง่ ไม่ใช่ภาวะจริงไม่ใช่ภาวะดีๆไม่ใช่ภาวะฉลาด การดึงดูดคนอื่นให้มาอยู่ในโลกลวงของเรา เท่ากับการต้องจมตัวเองอยู่ที่ศูนย์กลางของโลกนั้น ไม่ได้น่าภาคภูมิใจอย่างที่คิด จากนั้นจิตจะค่อยๆเกิดความสามารถ เห็นเปรียบเทียบได้ว่า อาการของจิตปกติกับจิตลวงโลกแตกต่างกันอย่างไร แล้วจะเกิดความพอใจฉลาดเลือกใหม่ เลือกที่จะเป็นปกติ ตลอดจนสร้างความพอใจขึ้นมาจากความปกตินั้น ไม่ใช่เอาแต่สร้างความพอใจขึ้นจากความผิดปกติอีกดังเคย